มีจังหวัดหนึ่งครับเพื่อนๆที่ราคาที่ดินเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับเติบโตแรงแซงทุกจังหวัดนะรวมถึงมีเม็ดเงินลงทุนจากนายทุนนะครับเข้ามาหลักพันหลักหมื่นล้านเลยทีเดียวจังหวัดไหนก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดคนกรุงเทพย้ายเข้าเลยที่นี่เดี๋ยวกินไล่ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ชวนคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับทางรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของราคาที่ดินที่เติบโตของจังหวัดจังหวัดหนึ่งครับนั่นก็คือนครปฐมนั่นเองต้องบอกภาพรวมก่อนนะครับว่าปริมณฑลโดยรอบของเราเนี่ยมันเติบโตก้าวกระโดดอยู่แล้วนะครับซึ่งนครปฐมเนี่ยก็เติบโตไปกว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเป็นหนึ่งในโซนที่เติบโตแรงสุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับอันนี้มาจากหนึ่งคือเมืองจากกรุงเทพเนี่ยมันขยายตัวออกมาข้างนอกปริมณฑลเนี่ยที่แบบราคาต่ำๆอยู่แล้วก็เรียกว่าก้าวกระโดดนะครับฐานต่ำราคาก็เติบโตเปอร์เซ็นต์สูงครับผู้คนนะครับก็คือซื้อบ้านได้ยากขึ้นถ้าไปซื้อบ้านในกรุงเทพที่ใกล้เมืองเนี่ยราคามันก็แพงเกินไปคือที่ดินเนี่ยมันเติบโตเร็วอยู่แล้วนะครับแต่ในขณะที่รายได้ของผู้คนเนี่ยอาจจะไม่ได้เติบโตเร็วตามนะครับดังนั้นเนี่ยพอโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมมันดีขึ้นปุ๊บบางคนอาจจะยอมอยู่ไกลขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ได้ราคาบ้านที่เหมาะสมดังใจเขาแล้วก็เข้าเมืองสะดวกครับนั้นหากเปรียบเทียบนะครับว่าถ้ากรุงเทพเนี่ยเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับนครปฐมเนี่ยเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เลยก็ว่าได้ก็คือมีเลือดวิ่งผ่านตลอดนะครับคนรถยนต์วิ่งผ่านเป็นแสนคันต่อวันแต่เวลาผ่านไปนะครับเส้นเลือดใหญ่ตรงนี้ที่เป็นนครปฐมเนี่ยนะกลับกลายเป็นกล้ามเนื้อมัดงามเข้มแข็งแข็งแกร่งสร้าง ecosystem ของตัวเองจนทุนใหญ่ต้องเข้ามาลงเป็นไงผมเล่าให้ฟังอย่างที่บอกไปครับว่าปริมณฑลเนี่ยมันเป็นศักยภาพที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วสำหรับคนที่ยกย้ายจากในเมืองออกมาข้างนอกนะครับรวมถึงราคาที่ไม่แพงนะครับแล้วก็น่าลงทุนด้วยถ้าไม่เงินลงทุนนะครับไหลเข้ามาตรงนี้เนี่ยเรียกว่ามหาศาลและเหมือนกับเขื่อนแตกเลยครับจากนครปฐมที่เป็นผู้เล่น local นะคนธรรมดานะครับแต่พอมีเงินลงทุนต่างประเทศเข้ามาเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่ได้ลงทุนหลัก10 ล้าน 20 ล้านนะเข้ามาทีเป็นพันล้านครับและเขาเนี่ยไม่ใช่แค่แบบว่าเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับแต่เขาเนี่ยมีทีมวิเคราะห์ที่เข้มแข็งมากๆมีข้อมูลเชิงลึกด้วยการที่เขาตัดสินใจจะทุ่มเงินลงไปตรงไหนเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าที่นั่นเนี่ยมี potential มีศักยภาพอย่างแท้จริงครับทุนใหญ่ที่ไม่พูดไม่ได้คือทาง CPN ทางเซ็นทรัลพัฒนานั่นเองครับได้ทำโปรเจกต์เซ็นทรัลนครปฐมครับที่ลงทุนสูงถึง 8,200 ล้านบาทอันนี้ไม่ใช่แค่ห้างนะครับมันคือโครงการ Mixed Use ครับมีครบทุกอย่างนะตั้งแต่การใช้ชีวิตของคนในจังหวัดดั้งเดิมนะครับพื้นที่โดยรอบครับผลตอบรับเรียกว่าถล่มทลายมากๆนะครับโครงการคอนโดของเขาเนี่ยนะครับเปิดตัวอย่างเช่น Essence นครปฐมเนี่ยถูกจองเต็ม 100% ตั้งแต่วัน presale ครับมันคือถามว่าคนเราเนี่ยคนไม่อยากเดินห้างอย่างเดียวแต่อยากจะย้ายไปอยู่ตรงนั้นเลยซึ่งนครปฐมเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเมืองที่มีหัวใจหลายที่นะครับก็คือมีตัวมหิดลศาลายานะครับมีตัวเมืองนครปฐมนะครับแล้วมีตัวเซ็นทรัลตัวใหม่ตรงนี้ที่เป็นทางเชื่อมเมืองออกไปข้างนอกนั้นพอสามแม่เหล็กนี้เนี่ยมันเกิดชุมชนของตัวเองก็เลยทำให้โดยรวมมันดูน่าอยู่ขึ้นมาครับอย่างเช่นจะไปมหาลัยก็ไปได้ถูกไหมครับแล้วก็มี ecosystem ของมหาลัยมีห้างของมหาลัยมี ร้านอาหารดังๆในมหาลัยมากมายก็เป็นสไตล์เด็กมหาลัยนะครับในตัวชุมชนก็มีธุรกิจ SME เนาะในฝั่งของเซ็นทรัลก็เป็นทางผ่านบายพาสไปมาจากกรุงเทพก็ได้เหมือนกันและการเติบโตที่ต่อเนื่องแบบนี้นะครับการสร้างบ้านอยู่อาศัยมันก็มีมากด้วยครับทำให้ทางโฮมโปรนะไม่รอช้าครับตามเข้าไปลงทุนกว่า570ล้านบาทครับล่าสุดนะโฮมโปรเนี่ยเปิดสาขาใหม่นะครับซึ่งสาขาพุทธมณฑลสาย4ครับเป็นโมเดลที่เรียกว่าไฮบริดนะครับคือเอาโฮมโปรเนี่ยที่ขายของให้กับคนเจ้าของบ้านเนาะ user เนี่ยครับมาซื้อของในบ้านใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับมารวมกับตัวเมกาโฮมครับเมกาโฮมก็เป็นพวกผู้รับเหมาครับช่างก่อสร้างครับเป็นพวกฮาร์ดแวร์ใหญ่ๆคือเป็นการทำที่ค่อนข้างฉลาดมากๆนะครับเพราะว่าซื้อที่ดินมาทีเดียวแล้วครับจะขายอยู่แค่โฮมโปรอันเดียวมันก็ใช้ไม่คุ้มเนาะแทนที่จะซื้อออกไปอีกนิดนึงนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากแต่ว่าได้ที่จอดเพิ่มขึ้นได้โกดังเพิ่มขึ้นสินค้าบางอย่างเนี่ยมันคล้ายๆกันอยู่แล้วก็เอามาโยงไปโยงมาได้กลายเป็นแม่เหล็กที่ให้คนมาทีเดียวเนี่ยได้ทั้งสองที่เลยครับทั้งเจ้าของบ้านทั้งช่างนะครับมาดูทีเดียวพร้อมกันเลยซึ่งปกติเนี่ยเจ้าของบ้านกับช่างก็มาด้วยกันนะครับเพราะว่ามันต้องช่วยกันเลือกและนครปฐมเองก็เป็นเมืองที่แบบคนเติบโตนะครับคนสร้างบ้านอยู่บ้านทำโปรเจกต์ทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็เลยเหมาะครับคำถามคือว่าทำไมเขามองนครปฐมเนี่ยที่เติบโตขนาดนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีเรื่องของโปรเจกต์ในอนาคตด้วยครับรัฐบาลของเรานะครับกำลังปูพรมแดงให้เรียบร้อยเลยว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยระดับเมกะโปรเจกต์เนี่ยนะครับกำลังลงที่นี่ครับตรงนี้ภาพตามผมแบบนี้ครับว่าการลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยเปรียบเสมือนเรือสินค้าลำใหม่ครับที่บรรทุกความเจริญมาเต็มลำนะและสิ่งที่เรือพวกนี้ต้องการคืออะไรรู้ไหมครับก็คือแม่น้ำที่กว้างพอแล้วก็ลึกพอครับยิ่งพอแม่น้ำกว้างลึกพอเนี่ยเวลาล่องเรือมันก็เรือสะดวกถูกไหมครับดังนั้นนะครับนอกจากที่นครปฐมจะมีโปรเจกต์มาลงแล้วนะครับเมกะโปรเจกต์ลงแล้วมันต้องมีเส้นทางถนนที่มันใหญ่พอด้วยครับสายแรกครับคือมอเตอร์เวย์ M81 ครับบางใหญ่กาญจนบุรีครับที่คนหลายคนวิ่งหลงเข้าไป <laughs> ในเมืองกาญกันนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยวิ่งผ่ากลางจังหวัดนครปฐมนะครับมีทางขึ้นลงในนครปฐมหลายจุดมากๆนะครับทั้งนครชัยศรีนครปฐมฝั่งตะวันออกนครปฐมฝั่งตะวันตกนะครับเส้นนี้เปิดเต็มรูปแบบนะในปลายปี 2568 นะครับเดินทางจากกรุงเทพไปกาญเนี่ยเพียงแค่50 นาทีเท่านั้นเองนั่นหมายความว่าการเดินทางจากนครปฐมเข้ากรุงเทพเนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเรียกว่าเป็นหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้ครับและเนี่ยคนที่แบบเบื่อรถติดอยู่กรุงเทพแล้วบ้านแพงอะไรเงี้ยฮะอยากอยู่ในต่างจังหวัดมากขึ้นนครปฐมก็มีโรงงานอุตสาหกรรมมากมายทำธุรกิจที่นี่ก็ได้จะเข้าเมืองก็สะดวกก็ง่ายด้วยครับส่วนตัวผมก็ชอบนะครับเพราะว่าอยู่บ้านนอกเมืองพวกนี้ได้ที่ดินที่มันใหญ่ขึ้นนะอลังการงานสร้างคนทำธุรกิจเนี่ยต้องการที่ดินใหญ่ถูกไหมครับหาแรงงานหาคนแถวนี้เนี่ยก็หาไม่ยากค่าแรงก็ถูกกว่าด้วยค่าครองชีพก็ถูกกว่าเดินทางไปเข้าเมืองก็สบายใช่ไหมครับแต่ไม่จบเท่านี้ครับมันจะมีแม่น้ำสายที่2ที่กำลังมาก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะครับก็มีอีกเส้นหนึ่งนะที่ต่อขยายจากตลิ่งชันศาลายานั่นเองครับล่าสุดนะครับคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็อนุมัติแล้วนะงบประมาณสูงถึง 15,000 ล้านบาทนี่คือการปฏิวัติการเดินทางเชียวนะครับเมื่อก่อนนครปฐมเนี่ยก็ต้องขับรถกันเนาะแต่วันนี้เนี่ยรถไฟฟ้ามาแล้วนะครับนั้นคนอยู่ศาลายานครปฐมเนี่ยนะครับโอ้โหตอนนั้นก็มีมหาลัยถูกไหมพวกเขาเนี่ยนั่งรถไฟเย็นๆเข้าสู่กรุงเทพได้เลยนะครับมันก็หมายความว่าบางคนที่ชอบอยู่โซนนั้นอยู่แล้วเพราะว่าต้องทำงานมหาลัยหรือใช้ชีวิตในมหาลัยก็ถือว่า happy เลยนะครับแต่บางคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะย้ายออกไปนอกเมืองเนี่ยนะตรงนี้ก็เหมาะสมครับเพราะว่าเจริญด้วยมีของกินเยอะด้วยมหาลัยด้วย และเข้าเมืองง่ายด้วยครับดังนั้นเนี่ยพอภาครัฐเนี่ยครับมี roadmap ที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้เข้าไปแล้วเนี่ยทุนใหญ่ก็เห็นไงก็ต้องรีบจับจองพื้นที่สร้างเมืองใหม่กันก่อนรองรับความเจริญนั่นเองและสุดท้ายนะครับหลังจากที่ทุนใหญ่เข้าไปลงเนาะการกิจกรรมเศรษฐกิจเติบโตขึ้นโครงสร้างถนนหนทางมันดีขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งที่จะสะท้อนกลับมาคือราคาที่ดินครับต้องบอกว่าราคาที่ดินเนี่ยมันไม่ได้โกหกใครนะครับเพราะว่ามันสะท้อนถึงความต้องการของทำเลตรงนั้นล่าสุดนะครับรายงานจากศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์หรือว่า REIC นะครับเขาบอกว่าที่ดินเปล่าในนครปฐมตอนนี้เนี่ยค่อนข้างดีดตัวสูงขึ้นอย่างรุนแรงครับสูงกว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลทั้งหมดอีกด้วยนะครับตัวเลขเนี่ยค่อนข้างน่าทึ่งมากๆนะครับบางช่วงโต 59.6% บางช่วงโต 62.5% และล่าสุดครับในไตรมาสที่ 2 ในปี 2567 ที่ผ่านมาครับพุ่งสูงถึง 82.1% ครับโอ้โห 82% ระห่ำมากๆซึ่งปัจจัยที่ราคาเติบโตสูงขึ้นแบบนี้นะครับก็คือการขยายตัวของเมืองนั่นแหละนะได้รับการอุดหนุนโดยตรงจากการพัฒนาโครงข่ายถนนแล้วก็ระบบรถไฟฟ้ามวลชนนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะก็คือโครงสร้างพื้นฐานมาคนก็ย้ายเข้ามานายทุนก็เข้ามามันก็สะท้อนให้ราคาเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดได้แบบนี้ครับแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโมเดลของนครปฐมเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแม้แต่น้อยนะครับมันเป็นสูตรสำเร็จของการพัฒนาเมืองที่สมบูรณ์แบบครับหนึ่งนะครับก็คือรัฐบาลเนี่ยนำโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยนะเข้าสู่ตัวเมืองนะครับ2ครับเอกชนก็ตามเข้ามาลงทุนเพื่อสร้างมาตรฐานทางเศรษฐกิจครับแล้วก็3นะครับราคาที่ดินเนี่ยก็พุ่งทะยานนั่นเองนะคนก็อยากจะมาอยู่นะครับทุกคนก็ชอบครับเมืองที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมีเซ็นทรัลมีรถไฟฟ้ามีถนนหนทางที่ดีก็คือไลฟ์สไตล์เนี่ยไม่ต่างจากอยู่ในกรุงเทพนะครับแต่ราคาที่ดินแล้วก็การอยู่อาศัยเนี่ยต้นทุนต่ำกว่าเยอะครับมันทำให้การเจริญนะจากกรุงเทพเนี่ยย้ายออกมานอกเมืองมากยิ่งขึ้นอันนี้ผมบอกไปครับว่าเส้นเลือดใหญ่ที่เคยเข้มแข็งอย่างเช่นนครปฐมเนี่ยนะวันนี้กลายเป็นกล้ามเนื้อเป็นหัวใจตัวใหม่ของเมืองไทยเข้าไปแล้วครับเรียกว่าคนนครปฐมคนแถบนี้ตะวันตกเนี่ยนะใครมีที่นี้โชคดีจริงๆครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและใครสนใจเรื่องของความรู้การลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับถ้าใครชอบอสังหาฟังแล้วเฮ้ยอสังหาได้เป็นแนวลงทุนที่ดีจังหวัดของเราเนี่ยลงทุนได้หรือเปล่าเนี่ยก็จะพลาดคอร์สนี้นะครับเรียนวันที่ 22-23 พฤศจิกายนเรียนสด 2 วันเลยนะฮะสนใจ add มาที่ LINE @kimpropertylife คนที่เพิ่งเริ่มต้นก็เรียนได้นะครับและคนที่แบบทำแล้วเนี่ยลงทุนแล้วก็เรียนได้ครับเพราะว่าผมจะเน้นเรื่องของการขยาย statement การสร้างเครดิตเพราะว่าเรามุ่งเน้นเรื่องของระบบทางด้านการเงินนะครับผ่อนยังไงให้ต่ำผ่อนยังไงให้ถูกนะครับกู้ยังไงให้ได้เงินเยอะดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ขยายพอร์ตได้อย่างไม่จำกัดครับสนใจนะ add มาที่ LINE @kimpropertylife รุ่นล่าสุดนี่รุ่น 30 แล้วนะครับทุกรุ่นเนี่ยรับประกันความพึงพอใจไม่พอใจยินดีคืนเงินได้เลยครับสนใจ add มานะสุดท้ายนี้ครับถือแน่นกว่าก็รวยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร
และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเศรษฐกิจไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.